สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่ผูกลัคนาเราเป็นราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2565 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarot by Luktan เลยนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Strength นะคะ Queen of Wands Queen of Pentacles Five of Pentacles Four of Swords นะคะ King of Cups ค่ะ Justice Five of Cups Eight of Cups และใบสรุปงานของคุณคือ Nine of Pentacles ค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎจะเข้มแข็งมากขึ้น มีโอกาสในการทบทวนนะคะ มีโอกาสที่จะวางแผนในระยะไกลค่ะ การเงินเข้ามาเป็นเงินก้อนนะคะ มีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโต มีผู้ใหญ่หนุนนำให้การ support สนับสนุนได้รับความยุติธรรม แต่ก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายไว้เหมือนกันนะคะ ในด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ Five of Cups แล้วก็ Eight of Cups ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าชาวราศีกรกฎอาจจะเจอภาวะในการเบื่อหน่ายในเรื่องของการทำงานหรือสิ่งที่ผ่านมาค่ะอาจจะมีความผิดความพลาดอะไรกันไปบ้าง แล้วชาวราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างจริงจังซีเรียสเนาะอะไรที่ผ่านไปแล้วค่ะ บางทีเราอาจจะต้องรู้จักการปล่อยวางแล้วอยู่โฟกัสกับปัจจุบันนะคะ การที่เราทำงานนานๆมานานนะคะ บางครั้งอะค่ะอุปสรรคปัญหาที่รอบๆตัวมันเกิดขึ้นได้ ปัญหาต่างๆอะค่ะ คุณกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดี Justice ขึ้นมาค่ะ เดือนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ มีโอกาสที่จะ ได้เซ็นสัญญาต่างๆเนาะ Strength เป็นไพ่ตรงกลางค่ะจันเชื่อว่าชาวราศีกรกฎเดือนนี้จะมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ คุณจะสามารถควบคุม control ในทุกสถานการณ์ได้ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกเบื่อรู้สึกเหนื่อยยังไงก็แล้วแต่ แต่มุมที่ดีค่ะ คือชาวราศีกรกฎจะมีความเข้มแข็ง คุณจะกลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะ กลับมาทบทวนในเรื่องของ การทำงานของคุณช่วงที่ผ่านมาเนาะการมองว่าคุณจะมีการปรับเปลี่ยน strategy นะคะ จะใช้ความภาวะในการเป็นผู้นำนะคะ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ มุมของตาลตาลมองว่าชาวราศีกรกฎอะค่ะจะเหมือนกับบริหารจัดการออกมาได้ดี และสุดท้ายคุณจะมีความ happy อยู่กับมันเนาะ Queen of Wands แล้วก็ Queen of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลอยากให้คุณเชื่อไว้ว่าตัวคุณมีศักยภาพ มีคุณค่าในตัวเองค่ะ วันนี้ที่คุณอาจจะมีปัญหาหรือมีประเด็นเนี่ยบางครั้งมันอาจจะมาจากความที่เราน้อยใจ หรือว่ารู้สึกว่าด้อยค่าตัวเองอยู่ วันนี้ถ้ายังไงเนี่ยอยากให้ลองไปโฟกัสกลับมาทบทวนค่ะว่าที่ผ่านมาเราประสบความสำเร็จอะไรมาแล้วบ้าง อยากให้เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะเดือนนี้มีโอกาสที่จะ มีผู้ใหญ่ support แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ มีความ relax นะคะ ถ้าคุณอยากได้ไอเดียความคิดเริ่มสร้างสรรค์หรือว่าอยากจะ ได้ ความรู้สึกดีๆ แต่อยากให้ลองแบบปรับเปลี่ยน energy เนาะ ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองไปแบบทำงาน ในที่ที่แบบรู้สึก happy มีความสุขนะคะ อยู่ท่ามกลางต้นไม้ดอกไม้หรือว่าไปทำงานย้ายไปทำงานตามคาเฟ่ต่างๆเนี่ย มันจะทำให้เราได้ไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้ดี คือคุณเนี่ยจะเหมือน control ทุกอย่างได้ และสุดท้ายจะมีความ happy มากขึ้นด้วยค่ะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยตามมาว่าเงินก้อนมันเข้ามานะ แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย ในมุมของการเงินนะคะตาลมองว่าเดือนนี้จะมีโอกาสที่มีเงินก้อนเข้ามา แต่สิ่งสำคัญคือการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินมากกว่าค่ะ ตัวของ Strength ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณจะสามารถควบคุม control ทุกอย่างได้ King of Cup นะคะสำคัญคือจิตใจค่ะ เวลาถ้าคุณจะให้เงินใครหรือว่าให้ใครในการหยิบยืมเนี่ยมันมาจากพื้นฐานในความใจดีค่ะ ใจดีกับเขาได้อย่าลืมที่จะใจดีกับตัวเองเนาะใครที่เรามองว่าอยากมายืมตังเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเราให้ได้แล้วก็ถือว่าแบบไม่เดือดร้อนเราอันนี้ไม่เป็นไรแต่อย่าให้เขาจนเราเดือดร้อนเนาะแล้วใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น Nine Pentacles แต่มองว่าต้องระวังการใช้เงินเกินตัวค่ะ Nine Pentacles เนี่ยจริงๆข้อดีคือมีตังค์ให้ใช้มีจับมีจ่ายเนาะแต่ว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่เกินตัวไปสำหรับเรา อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนค่ะฉะนั้นนะคะอย่าลืมที่จะบริหารจัดการเรื่องของการเงินเนาะก็อย่าลืมที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการเงินค่ะไม่งั้นนะเดี๋ยวจะช็อตได้ในอนาคตนะคะ ในเรื่องของ การเรียนนะคะช่วงที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีภาวะเบื่อหน่ายหรือว่าคะแนนสอบออกมาอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ Five of Cups ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงความดราม่าแต่สิ่งที่ดีก็คือเรื่องของการที่เราอะค่ะเหมือนพอเราดราม่าแล้วเราอะให้ความยุติธรรมให้ความยุติธรรมกับเขาให้ความยุติธรรมกับตัวเอง ในเรื่องของการเรียนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราก็จะกลับไปถามตัวเองค่ะว่าทำไมมันถึงทำไม่ได้หรือว่าคะแนนทำไมมันได้แค่นี้ แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะพี่ตาลมองว่าน้องๆชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเหมือนกับเอาข้อที่ผิดพลาด หรือว่าข้อที่เรากลับไปคิดแล้วอะค่ะ มาปรับปรุงพัฒนาตัวเอง อาจจะวางแผนในระยะไกลเนอะว่าจะไปในทิศทางไหน บางครั้งอะค่ะคะแนนเหมือนคะแนนเก็บมันอาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ปรับเปลี่ยน strategy นะคะ เหมือนกับลองปรึกษาผู้ใหญ่ศึกษากับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ relax ตัวเองด้วยนะคะ จะทำให้เราได้คะแนนดีได้ในที่สุดนะคะ ในมุมของความรักค่ะ คนโสดเดือนนี้มีโอกาสเจอกับคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนธาตุน้ำ กรกฎมีพิจิก แล้วก็ชาวราศีตุลมีโอกาสเข้ามาได้ ส่วนมากเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ที่จะมีอายุมากกว่าเรานะคะ เป็นคนที่มีฐานะมีหน้าที่การงานที่ดีเข้ามาได้ค่ะ เจอกันก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ แต่ Nine Pentacle เนี่ยบางครั้งอะค่ะชาวราศีเมถุนก็อาจจะยังเป็นคนที่โสดสวยรวยมากฉันอยู่อย่างนี้ฉันก็ยังอยู่ได้ แต่ถามว่าจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนนะคะมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเพราะสุดท้ายอะค่ะคนที่คุมในชะตาชีวิตของคุณนะก็คือตัวคุณเอง สิ่งที่ไพ่กำลังบอกกับคุณนะคะ ก็คือให้ลองแบบว่าตัดดราม่านะคะแล้วก็กลับมาทบทวน ตัวเองว่าต้องการอะไรในชีวิต และสุดท้ายค่ะอย่าด้อยค่าตัวเอง คุณเป็นคนที่มีค่ามากนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ คุณจะต้องเห็นคุณค่าและศักยภาพในตัวเองค่ะ ตัวคุณมีคุณสมบัติที่ดี มี value ที่ดีที่ให้กับคนรักอย่างไร ลอง list ออกมา แล้วเราต้องการคนแบบไหนที่เข้ามาในชีวิต สุดท้ายค่ะ มันจะขึ้นอยู่กับเราในการควบคุม control นะ ในเรื่องของคนมีคู่ค่ะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องดราม่าเสียใจ หรือว่ามีความเบื่อหน่ายหรือไปห่างไกลจากกัน หรือห่างกันสักพักมาอยู่ Justice แล้วก็ Four of Swords ขึ้นมาค่ะลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการที่แบบให้ความยุติธรรมกับเขาให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ บางทีเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาในการทบทวนกลับมาวางแผนในเรื่องของความรักกันใหม่ค่ะเรามองว่าเดือนนี้มันยังไปต่อด้วยกันได้นะ แต่ต้องงดอาการของการน้อยใจค่ะ ความรักจะไปในทิศทางไหนมันขึ้นอยู่กับ passion ของคุณ เมื่อคุณยังมี passion ต่อกัน คุณจะลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ มอบความรักให้แก่กัน แล้วก็ใบสรุปท้ายของคุณเป็น Nine of Pentacles เนี่ยเรามองว่าไพ่อยากให้คุณนะคะโฟกัสไปที่เป้าหมายให้ชัดเจนเนาะ Nine of Pentacles เนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่เราเองอาจจะรู้สึกถึงความอินดี้ มีรู้สึก happy ในตัวเอง แต่ถ้ามันมองในความรักของคนมีคู่เนี่ยตาลมองว่าบางครั้งอะค่ะ แต่ในมุมของคนมีคู่อะตาลมองว่ามันเป็นมุมที่เราอะค่ะ เหมือนอาจจะโฟกัสหรือเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป น้อยใจเก่ง หรือว่าเป็นภาวะที่เราอาจจะเหมือนเรียกร้องความรักอะมาก หรือว่าแบบใครๆก็ต้องมาสนใจเรา สิ่งสำคัญนะคะ ชีวิตคู่อะมันไม่ได้ดำเนินได้ด้วยคนคนเดียวเนาะ เวลาเขาให้อะไรขอให้เราเห็นค่าของเขา แล้วก็เห็นค่าของตัวเองไว้ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้นได้ อย่าอินดี้เยอะ แต่ความรักอาจจะไปในทิศทางไหนอะค่ะ มันก็การ control ของชีวิตเรา การตัดสินใจของเรานั่นเองค่ะ ในด้านของสุขภาพเดือนนี้ต้องระวังในเรื่องของ ภาวะจิตใจนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะน้อยใจเก่งนะคะ หรือว่าจะเป็นภาวะที่แบบดราม่าเสียใจได้ง่ายนะคะ มีความเครียดวิตกกังวลค่อนข้างสูงนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะรับภาระอะไรค่อนข้างเยอะทำให้เครียดได้หนัก ฉะนั้นก็พยายามผ่อนคลายความเครียด นั่งทำงานที่เดิมนานๆนะคะ ปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะ พยายามรักษา balance ของร่างกายนะคะ เวลากินเวลานอนต่างๆเนาะ พยายามปรับสมดุลทานอาหารที่ถูกต้องนะคะ อยู่กับบรรยากาศของธรรมชาติบ้างก็จะทำให้เรา relax ขึ้นได้ค่ะ ในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการบริจาคโลงศพการให้ทานนะคะ ให้อาหารกับคนที่แบบยากไร้นะคะ การเอาบริจาคของไปเคียงที่ห่างไกลก็จะทำให้เป็นการเสริมบุญให้กับคุณได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรค่ะ มันได้หมดเลย ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ